สวัสดีนะคะทุกๆคนมากันอีกแล้วนะคะมาช้าอีกแล้ววันนี้ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะวันนี้ อีกแล้วเช้าบ่ายนะคะขอให้ มาบ่ายนะคะเช้าเช้านี้ก็จัดนิดหน่อยนะคะ นะถ้าไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ สายรูดนี่ก็อยู่ที่7กับ8นะคะวันนี้นะสายรูด จัดไปที่7กับ8สายลากก็72 82นะคะ ฟันที่7นะคะวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยตัวนี้อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวนี้ก็มาให้แค่ตัวเลข เป็นแนวทางของนิเคอินะคะวันนี้ ขอบคุณอีกครั้งค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย